ผมก็เห็นมีคนออกมาพูดนะครับว่า BA.4 BA.5 ของโอไมครอนเนี่ยมันแพร่เร็วแต่มันไม่แรง ผมมีความเห็นด้านนี้อย่างไรบ้างก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสวัสดีครับผมก็เห็นมีคนออกมาพูดนะครับว่า BA.4 BA.5 ของโอไมครอนเนี่ยมันแพร่เร็วแต่มันไม่แรงนะครับ ผมมีความเห็นด้านนี้อย่างไรบ้างก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกว่าผมเล่าเรื่อง BA.4 BA.5 เนี่ยไปตั้งแต่สักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่อย่างน้อยก็2อาทิตย์แล้วนะฮะช่วงนั้นเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยมีการถอดหน้ากากมากขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่เราเจอก็คือหลังจากการถอดหน้ากากไปแล้วมีคนเข้ามารักษาด้วยโควิดในโรงพยาบาลสูงเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดการไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดนะฮะ มันจะต้องเกิดแน่ๆนะครับ แต่ว่าพอตัวเลขมันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ชักจะเป็นกังวลแล้วเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ประจวบเหมาะกับการที่มีโอไมครอน BA.4 และ BA.5 เข้ามาในอเมริกานะครับจากตอนเมื่อช่วงประมาณเมษาเนี่ย มันยังเจอ BA.4 BA.5 รวมกันแค่ประมาณไม่ถึง 10% เองนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ย 60-70% แล้วนะครับมันเพิ่มจำนวนเร็วมากนะครับมาแทนที่ BA.2 แล้วก็ BA.2.12.1 เนี่ยนะครับได้เร็วมากๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรากังวลเพราะว่า มันมีปัญหาทำให้คนเข้ามารักษาในโรงพยาบาลนะฮะถ้าคนเขาเป็นแล้วไม่หนักมากจนจำเป็นต้องเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ว่าอะไรนะครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเจอถ้าเราจะต้องอยู่กับมันนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับที่อเมริกาเนี่ยเวลาจะเจอปัญหาเรื่องโควิดก็จะเจอก่อนที่ประเทศไทยเสมอนะฮะ เสมอเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นที่หนึ่งในโลกในด้านการเจอเคสโควิดนะครับเจอมากที่สุดในโลกคนตายมากที่สุดในโลกรวมๆแล้วนะครับถูกไหมฮะแล้วประเทศไทยถ้าจะเอาประเทศไหนเป็นแบบอย่างว่าทำอะไรแล้วมันได้อะไรขึ้นมาก็ดูอเมริกานี่แหละครับง่ายๆเลยนะฮะแล้วอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศเสรีนะครับจะให้คนใส่หน้ากากตลอดเวลาก็ไม่มีใครอยากทำนะครับ แต่ถ้าเราเดินไปตามท้องถนนที่อเมริกาเนี่ยประชากรที่ยังใส่หน้ากากอยู่เนี่ยจะเห็นชัดว่าคือประชากรกลุ่มที่เป็นเอเชียนี่แหละครับนะยังใส่หน้ากากอยู่อย่างผมเนี่ยถ้าไปตรงที่โล่งๆอาจจะไม่ใส่แต่ถ้าไปในบริเวณที่มีคนเยอะๆผมใส่ตลอดเวลานะครับเข้าตึกผมก็ใส่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะ นั้นอันนี้ผมจะป้องกันตัวเองไว้เพื่อ ไม่ใช่ป้องกันไม่ให้ผมป่วยอย่างเดียวนะครับถ้าผมป่วยแล้วผมไม่รู้ตัวแล้วผมไปแพร่คนอื่นเนี่ยก็เป็นปัญหาได้โดยเฉพาะถ้าแพร่กับคนไข้เนี่ยโอ้นี่แล้วใหญ่เพราะคนไข้กลุ่มที่ผมรักษาเนี่ยก็จะมีโรคประจำตัวอะไรเยอะแยะอยู่นะครับภูมิต้านทานก็จะไม่ดีนะฮะ ทีนี้เมืองไทยเนี่ยนะฮะ ก็เนื่องจากว่าจะประกาศว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโอเคไม่ค่อยใส่หน้ากากแล้วแล้วก็ยังมีประกาศออกมาอีกว่า BA.4 BA.5 มันแพร่เร็วแต่มันไม่แรงนะครับ อ๋อก็ไม่จริงหรอกครับเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยทำไมคนไข้ปริมาณที่เข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยมันถึงเยอะขึ้นล่ะครับ นะฮะ ที่เมืองไทยเนี่ยผมทราบข่าวมาสักพักแล้วนะครับว่าจำนวนคนไข้ที่เป็นโควิดหรือว่าไปตรวจเจอว่าเป็นโควิดในโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราต้องอย่าลืมนะครับว่าที่มีการประกาศว่า เรามีจำนวนเตียงเพียงพอสำหรับรับคนไข้โควิดระลอกใหม่ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดเป็นคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาในกรณีที่มีโควิดระบาดอีกรอบหนึ่งที่ประเทศไทยนะฮะ จำนวนเตียงเนี่ยนะครับ มันไม่เท่ากับจำนวน ผู้ดูแลนะครับ เตียงเปล่าๆเนี่ยนะครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะท่านจะเปิดตึกเพิ่มอีก10ตึก100ตึกแล้วก็มีเตียงในนั้นเต็มเลยเป็นหมื่นเป็นพันก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ยังไงก็ต้องอาศัยผู้ดูแลที่อยู่ในนั้นนะครับผู้ดูแลคือใครครับ พยาบาลแพทย์ นักเทคนิค ทุกๆคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขทางการพยาบาลนะครับคนเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่จะต้องกลับไปทำงานหนักใหม่เหมือนสมัยก่อนในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆช่วงเดลต้าตรงนั้นนะครับ ทำงานกันก็แบ่งเป็นทีมอีกทีมนี้ติดก็ต้องหยุดทั้งทีมแล้วก็ต้องทีมหนึ่งมาทำงานนะครับแล้วก็ทำงานอยู่หามรุ่งหามค่ำนะครับเวรก็ไม่ได้พักผ่อนอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆคุณภาพชีวิตก็แย่ร่างกายก็อ่อนแอแล้วก็ติดโควิดซะเองแล้วก็มีอาการป่วยแล้วก็หนักขึ้นมานะฮะมันก็ต้องกลับไปสู่รอบนั้นใหม่นะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าจำนวนเตียงไม่ใช่ปัญหานะครับจำนวนปัญหาก็คือคนไม่พอนะฮะ ถูกไหมครับ แล้วยังไงก็จะไม่มีทางพอด้วยเช่นกันถ้าเกิดว่ามีการระบาดหนักแบบนั้นอีกนะครับทุกๆคนก็จะต้องทำงานหนักเหมือนกับปกติแล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรกแล้วนะครับว่าปัญหามันไม่ได้หยุดตรงที่จำนวนคนไข้เข้ามาแล้วเป็นโควิดเยอะนะครับปัญหามันตกอยู่กับคนซึ่งไม่ได้เป็นโควิดแล้วจำเป็นจะต้องเข้ารักษาทางการแพทย์เช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็งจำเป็นจะต้องได้รับคีโมก็เข้ามาไม่ได้ คนไข้ที่เป็นโรคหัวใจบางอย่างซึ่งมันเป็นเบาๆในช่วงแรกก็ไม่อยากจะเข้ามาเพราะว่ามันระบาดอยู่นะครับแล้วรอให้มันเป็นเยอะๆแล้วถึงจะเข้ามาเข้าไปตอนนั้นไม่มีเตียง ไม่มีเตียงหรือบางทีไปถึงแล้วมันโอ้แย่แย่มากจนเกินไปแล้วช่วยไม่ได้ชีวิตก็หาไม่นะครับเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะมันไม่ได้เกิดปัญหาอยู่แค่คนไข้ที่เป็นโควิดหรอกครับมันไปเบียดเบียนปัญหาไปเจอกับคนอื่นด้วยนะครับอย่างคนไข้เบาหวานเนี่ยท่านคงจำได้นะครับว่าช่วงที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ยนะฮะ จะให้รับยาทางออนไลน์นะครับ ไม่ได้มาตรวจอะไรเท่าไหร่หรอกครับแล้วก็คนไข้หลายๆคนเนี่ยจะไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างดีคือไม่ได้เจาะน้ำตาลดูทุกวันนะครับว่าน้ำตาลตัวเองสูงหรือไม่สูงบางคนเขาก็ไม่แน่ใจด้วยว่าควรจะทำยังไงบางคนไม่มีเครื่องมือเจาะน้ำตาลด้วยซ้ำไปนะครับบางคนก็ไม่แน่ใจว่าเรารับประทานอาหารยังไงถึงจะเบาหวานได้ดีอย่างไรนะครับ คนพวกนี้ก็พอไม่ได้ไปหาหมอนานๆนะครับก็อาการหนักเรื่อยๆแล้วพอวันหนึ่งอาการมันหนักมากๆไปถึงแพทย์ก็ แย่ไปแล้วอะฮะเนี่ยคือปัญหาของการที่ไปถึงแล้วมันแย่แล้วก็ โควิดมันมีผลต่อคนที่ไม่ได้เป็นโควิดด้วยนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนนะครับ BA.4 BA.5 โอเคมันอาจจะ ผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับว่ามันไม่รุนแรงจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าเพราะว่าก็จะมี BA.4 BA.5 ซึ่งหนักๆแล้วก็มาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็หนักเหมือนกับตอนเดลต้าเหมือนกันที่โรงพยาบาลของผมแล้วก็มีคนที่ติด BA.4 BA.5 แล้วเสียชีวิตเหมือนกันที่โรงพยาบาลของผมนะฮะ ก็มันมีมาแล้วนะครับดังนั้น ผมอาจจะเป็นกลุ่มที่ เห็นข้อเท็จจริงที่แตกต่างไปจากมุมมองของท่านอื่นก็ได้เนื่องจากว่าผมทำงานกับคนไข้กลุ่มที่อาการหนักเป็นหลักนะครับก็เลยเห็นของพวกนี้บ่อยกว่าคนที่อยู่ในสังคมทั่วๆไปหรือว่าคนที่ไม่ได้มีความใกล้ชิดกับ ทางด้านการแพทย์แบบผมนะฮะแต่ผมก็อยากจะเตือนไว้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นผมนะครับผมเป็นแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลแบบนี้ผมก็ไม่อยากจะโดนเรียกตัวด่วนเพื่อไปดูแลคนไข้พวกนี้เวลาที่มีเคสเข้ามาในโรงพยาบาลเยอะๆหรอกครับนะผมไม่ต้องการแบบนั้นนะครับผมไม่ต้องการแบบว่าโอ้ตอนนี้โควิดระบาดขึ้นมาอีกรอบนึงแล้ว ขอโทษด้วยทางรัฐบอกว่า หมอทุกคนต้องมาช่วยกันเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดระบาดต้องขอโทษด้วยที่ตอนก่อนหน้านี้เราไม่เน้นเรื่องของการใส่หน้ากากเราคิดว่าโอไมครอนเนี่ยมันไม่มีปัญหามันแค่แพร่เร็วเฉยๆแต่ตอนนี้โรงพยาบาลเต็มก็ต้องขอความร่วมมือจากแพทย์จากพยาบาลจากนักเทคนิคจากทุกๆคนเพื่อมาดูแลคนไข้เหล่านี้ด้วยผมไม่ต้องการแบบนั้นนะครับผมต้องการว่าถ้าเราเห็นแนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นมันหนักเพิ่มขึ้นแล้วเราจะไปลดมาตรการเพื่ออะไรครับเราควรจะเพิ่มมาตรการหรือคงมาตรการไว้แล้วก็เร่งให้ความรู้ที่มันสมควรนะครับให้ทุกๆคนป้องกันตัวเองอย่างเช่น วัคซีนก็ต้องฉีดให้ครบนะครับ ครบแล้วก็ ต้องบอกว่าอะไรที่สมควรจะทำการกักตัวต้องทำอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ เราถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว คนไข้ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีโอกาสเข้ารับยาก็ ต้องทำให้ถูกต้องนะครับเพราะบางคนเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายาอะไรที่จำเป็นนะฮะเราต้องเร่งให้ความรู้ตรงนี้อยู่สม่ำเสมอนะครับบางครั้งการให้ความรู้ครั้งเดียวคนก็จำไม่ได้นะครับก็จำเป็นจะต้องให้ความรู้ซ้ำๆกันนะครับก็ท่านต้องอย่าลืมนะครับสมัยท่านเป็นเด็กเนี่ยเวลาที่ท่านเรียนหนังสือนะครับ รอบเดียวท่านก็อาจจะจำไม่ได้นะครับท่านจะต้องมีการให้ความรู้ซ้ำๆกันหลายๆรอบนะครับดังนั้นจะบอกว่าเนี่ยเราออกข่าวเราออกมาให้ความรู้ครั้งที่แล้วแล้วไงครับทำไมถึง จำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับท่านก็ให้ความรู้ซ้ำๆนะครับ วันนี้ก็ อยากจะมาย้ำเตือนนะครับท่านที่ อยู่เมืองไทยก็ ระวังตัวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า BA.4 BA.5 เนี่ยมันก็ทำให้คนป่วยหนักได้เช่นกันท่านที่ฉีดวัคซีนไม่ครบก็ไปฉีดให้ครบนะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะครับอย่างน้อยการฉีดให้ครบมันก็จะป้องกันไม่ให้ท่านเป็นอาการหนักแล้วก็ป้องกันการเกิดลองโควิดนะครับหรือถ้าท่านเกิดลองโควิดไปแล้วไปฉีดวัคซีนมันก็จะดีขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะครับ การกักตัว 5+5 ก็ ทำได้นะครับ แต่ว่าท่านจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมคือสวมหน้ากากจนครบ 10 วันนะครับ เป็นต้นนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ